Audition Keep Dreaming ร่วมแชร์ความฝันส่งต่อแรงบันดาลใจ ความฝันของหนูคือการเป็นเชฟค่ะ วิธีการก้าวตามความฝันของหนูนะคะ หนูเริ่มต้นจากการชิมอาหารแล้วมันทำให้เรามีความสุขเราก็อยากจะทำอาหารที่เราทำเองให้คนอื่นชิม คนที่ชิมของเราก็จะได้มีความสุขไปด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้หนูเรียนคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ค่ะ ถ้าในอนาคตนะคะ หนูได้ไปฝึกงาน หนูอยากไปฝึกงานที่โรงแรมดาราเทวี เพราะที่นั่นขึ้นชื่อเรื่องอาหารและเบเกอรี่มากค่ะ หนูอยากไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่นั่นนะคะ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขาจะมีการดัดแปลงอาหารหรือเบเกอรี่ต่างๆ ให้เข้ากับเทศกาลซึ่งจะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ เพื่อจะนำมาประยุกต์ใช้ในอนาคตต่อไปค่ะ ในอนาคตนะคะ หนูก็อยากเปิดร้านเบเกอรี่เป็นของตัวเอง เพราะว่าอยากให้ลูกค้าที่มากินเนี่ยมีความสุขกลับไปที่ได้มากินเบเกอรี่ของเราค่ะ ยังไงนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ